สบายดีพี่น้องสบายดีมาเก็บผักเด้อมาเด้อมาเลาะมาเลาะมาเลาะทุ่งนาน้ำกันเด้อพี่น้อง เลาะทุ่งไร่ทุ่งนาน้ำกันมาเด้อมาเด้อ มาส้มทุ่งนาแซงบ้านข่อยเด้อพี่น้องเด้อ มาส้มทุ่งนาแซงแล้วก็มาเก็บผักอัน กระโดกกระโดนไปกินกับลาบกุ้งพร้อมนี่ นี่ มึงแน่นี่ ผักก็งามงาม เก็บเอาในคันนาดูพี่น้องผักก็ได้นี่ เด้อส้มข้าวงามเด้อพี่น้อง ส้มข้าวงามน้ำกันเด้อ อาหิมามาไปลินน้ำอย่าไปลินน้ำ อย่าไปลินน้ำพี่มามาพี่มาเลาะมาเลาะน้ำนาพี่ มาเลาะน้ำน้ำไว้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  มาเก็บผักใช่แม่พี่ เก็บผักกระโดดพี่น้อง อากาศก็ดีดีอากาศก็ดีดีพี่น้องอากาศก็ดีดี อากาศก็ดีคักเลย เย็นเย็นเย็น เย็นสบายเอายางมายางมา มันค้าหยังอะนะ น้ำ ค่อยๆยางมาค่อยๆยางมาจะไปผ่ามัน อืมเฮ็ดบ่ผักฮะเก็บผักเฮ็ดบ่ พากันมานาพากันมานาสองสามแม่ลูก
เท่ากับเท่าเนาะ
หลายบ่เท่า
สองเท่าไอ้เท่าเท่าเท่า
หลายบ่
หลาย
อ่า
ปอไม่ชอบไอ้ลายหนึ่ง
ดี
ไม่ครับไง ไป
เมื่อได้เข่างามบ่พวกเข่างาม
ไป ไปแม่
อันนั้นมันเป็นหนามมันก็มันเห็นบ่หนามมันนี่ ก็บ่ไปเลยหนามก็บ่ไปบ่ไป มันมีหนามเลยก็กลับคืนมันมีหนามเลยกลับคืน
มันเท่าไปได้ดอก
ไปได้ ไปได้บ่
เออ
ไปได้ได้ได้เอา โอเค งามเลยพี่น้องงามเบิ่งในเขานี่ป้า จะออนซอน ออนซอนว่าพี่น้องเคี้ยวคักเลยพอ เอา ย่าง
เรียกมาเลยไหม
ไปไป มาส้มไห้ส้มนาส้มเทียงนาบ้านข่อยพี่น้องดูพอธรรมชาติป้า โตสุดยอดเลยสุดยอดเลยอากาศก็ดีดีพี่น้อง ไอ้มามาเก็บผักมาเก็บผักพี่ มาเก็บผักทางนี้พี่ โอ้ยมึงดูมึงเนาะ อากาศลมพัดเย็นเย็นสบายพี่น้องอู้ พามาชมข่าวงามเด้อพี่เด้อพี่น้องเด้อ